สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาแล้ว เลขหวยคอหวยต้นมะยมในคืนวันพระเนาะค่ะ เจ๊แดงกำลังทำพิธีเนาะค่ะกำลังจะเริ่ม ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มนะคะ
ปิดปิด
สี่ทุ่ม
ปิด เจ๊แดงเอาไฟใส่เนี่ย เอาเทียนใส่จังเย็นเนี่ย เทียนหมดแล้วแม่ ใจเย็นนะครับท่านผู้ชม ต้นมะยมชื่อใส่สกาวเดือน คือมือแต่ ปังปังนะ มันทันได้ขึ้นต้องใจเย็นมันขึ้นยากต้องใจเย็นๆนะครับเด้อ กดก่อนศูนย์ห้าหนึ่งเต็มเต็ม สวัสดีครับแม่มอน ช่วยๆกันดู โอ้ยนี่ สองห้า นี่ นี่ สี่สองห้า เห็นว่าแม่ นี่ สี่สองห้านี่ เห็นว่าแม่ โอ้ยแต่เด็กก็เห็นสองหาเด้อนี่เด้อนี่ สี่ สองห้านี่ แต่เด็กก็สิซื้อแน่นอนล่ะ เห็นบ่เจ๊ เจะเด็กก็เห็นคักเห็นเนี่ยคักซะ อยู่ตรงกลางเลย อุ้ย บ่แม่นตัวล่ะ ที่อยากเห็นสี่สองห้า เก้าสามนี่ นี่ เอาไฟออกได้แม่ นี่เก้าสามนกเห็นบ่หัน
เป็น
นี่เก้านี่สามนั่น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 เอานั่นนั่นนั่น
อยู่กอง
เก้าสามนี่
กองนกชัดๆเห็นแต่สามนี่
เก้าสามบ่ เนี่ยนี่นี่นี่เห็นสามพักนี่นี่นี่เอาไฟลงแน่มีแม่สิได้ซี่ให้เบิ่งนี่นี่เก้าสามนี่โอ้ยฮ้อนเห็นบ่นกที่แรกเห็นสี่สองห้าแต่ว่าเห็นเก้าสามแห้งคักซะ
นกกระซัง
จับดูหมด
ถือ
ถือดูหมด <laughs> เก้าสามบ่นกนี่นี่ปาด
นกบ่เห็น
นี่สามขึ้นซัดแห้งนี่เห็นว่าหมด
แม่นแม่นสามขึ้นชัด เห็นแล้ว
เจ็บ นั่น
เห็นบ่ยาย
เจไปไกลกว่าหมูไหลเจ
ตายน้ำแน่
เออเห็นไทยน้ำเนี่ยตัวสามสัตว์ทั้งเนาะ
แม่นสามชัด
อยู่นิ่งๆเด้อปุ้ยเจ๊แดงขึ้นมันนั่นตาลายพี่ตาลายแล้วเจ๊แดงขึ้นเขายบหน้าขยบหลัง
สามยังพี่เดือน
ตัวอีเห็นเก้าสามเนี่ย
นี่เห็นตัวใดนกเห็นสองมา
บ่
ใส่หนูเห็นตรงไหน
เห็นตรงไหน
อยู่เด้
โทรศัพท์นกก็มืดมืด
มืดอยู่บ่ไปเอาแสงขึ้นนี่แหมเห็นสองตัวเดียวไหม
อยู่ใส่
นี่นี่
เมื่อกี้เข้าไปเห็นสามอยู่
นี่นี่
ไปสี่ทั้งไปสี่ผุนดู
สองตัวบักใหญ่หนึ่งบ่เห็นซูมขึ้นนี่บ่รู้ว่าจะอยู่หม้องใดละ
เห็นบ่
นี่เลขสามนี่
อืมตัวเห็นสามสัตว์ดิ
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละเห็นเออสาม
เนาะ
นี่ก็สองนี่ก็สามอยู่
นี่ไหมสามมันอยู่นี่
อืมนี่ก็เป็นห้า
เขาบ่ให้ท้วงก่อนคนขอ
บ่
ให้คนขอคนเดียวเป็นผู้เห็น
เอา
เอาถ้าถามซั่น
อืม
ถามหยังพากันเว้าล่ะ
เอาก็เอาก็ถามเจ๊แดงอีกเที่ยนึงตัวเนาะเจ๊แดงก็ได้เห็นอยู่ไหม
เป็นหยังสิบ่เห็นคนเว้าก่อน
เห็นตัวใดค่ะ เอาเห็นตัวใดเจ๊แดงเห็นตัวใดเอาแต่ว่าบอกจักเทีย
เบิ่งอยู่บ่ทันชัดปานใด
จับอยู่นี่ล่ะ
อืมคนจะสัตว์เหมือนคนผ่ามัดหน้าหัวผ่าสีขาวว่าสั่นเอา
มันขึ้นใหม่มาล่ะนี่ ห้าเจ็ดอยู่นี่
อืม
นี่
เอาแต่เลขดังมาเว้า
ห้าเจ็ด
เฮ้ย
เจ็ดเจ็ดอยู่ตรงนี้มันง่ายมันเกิงแต่ตอนที่บอกนะ นี่
แม่ก็ยังยังอยู่เดะล่ะเจ๊
อืม
ก็นั่นละ เดือนมันไปท่วงตรงพ้น
เอาเขาเขาอยู่กลางตัวเต้
ปากไว้
เอายังอยู่ขอบ ก็เจ้าเคยกลางเลยนกหมด ให้เบิ่งตรงกลางนะ
เขาไปขอก็เห็นอยู่ตรงนี้ละเจ็ดห้านั่นนะ
บ่
งวดอยู่จันนั่น
ไผได้ไปขอ
บัดนี้แปดสามห้าอยู่ทั้งเทิงเรียงกันอยู่นี่
บ่
เจ็ดห้ามันอยู่ตรงนี้งวดนั้นมันออกแปดสามกับ ห้าเจ็ดน่ะ
โอ้แต่ว่าเลขหางามเนาะ
จังได
นี่เลขห้างามอยู่
จังว่าจังไดงวดนี้ก็มีสามแน่นอน เพราะว่าสามมันสัตว์แห้งที่ได้เห็นที่แรก
หาสาม เจ๊ยังเห็นหา
อืมห้าสาม
ไม่ได้เห็นน้ำไผ
เอ้าก็ดีดีหาเจ๊นี่
เห็นห้าเจ็ดอยู่ตรงนี้
เจ๊แดงที่ต้นไม้
เห็นเดือนตอนนี้มีเจ็ดสี่เลย
ให้ดูครับ
ใส่
เจ็ดสี่เลยนี่นี่เจ็ดนี่สี่ นี่เจ็ดนี่สี่
ฝันได้เก็บเห็ดได้เยอะ
โทรศัพท์เจ๊
นกก็บ่เห็น
เอากล้องประหัดหน่อยจังชัด
นี่เจ็ดนี่สี่
เจ
โอ้นกเขาได้แล้ว
เดือน หันไปใส่บุตอนนี้
เอ้า จังเงียนวะ
หัดบ่อยู่คอมเมนต์อยู่เมื่อกี้นี่ไปใส่มาหัดรายงานตัวดู แฟนคลับถามหา
ได้เห็นอยู่ตรงไหนกล้องนกขึ้นบ่นี่
ขออนุญาตเอื้อนเจ๊แดงว่าแม่แดงด้วยจ้า ด้วยความเคารพได้เลยค่ะได้เลย
โอ้เห็นเจ็ดชัดมากเลย เห็นบ่
นี่หาฟังมึงกึ่งกัดซะ
ใส่เจ๊
นะ โอ้นี่
อือ
ที่แรกเห็นเจ็ดเอ้ยเห็นหน้าคน
นี่บ่
ปวดนะ
ว่ามีแต่เลขหน้าคนกับเลขห้าบัดนี้
ปวดนะ
เทิงเทิงนี่เห็นว่าเจ็ดสี่นี่นี่นี่
อืม
เจ็ดสี่นี่
ไม่เห็นหรอก
หัวแตกๆนี่ลงมานี่ก็เลยเจ็ดสี่
ได้เลข
อืมอืม
โอ้เห็นอยู่เลขเจ็ดชัดมากเลยนี่
นี่เด็กก็สี่ต่อมานั่นเด้ต่อกันมานั่นเด้
เบิ่งดีๆนี่ นี่เลขสี่นี่
ต่อกันมานั่นเด้
เห็นอยู่เลขเจ็ดชัดมากเลยนี่
ที่แรกเห็นเจ็ดห้าอยู่นี่อยู่นี่ นี่ตรงนี้ล่ะมันหายไปแล้วที่แรกตัวบักใหญ่
เอา มันบ่สัตว์เจ๊
อ่า
อืม
ตอนนี้เลยมาเห็นเจ็ดห้าอยู่ทางใต้นี่
บ่เห็นว่ะ
เขาเจ้าว่าเห็นเจ็ดตัวเดียว ขนาดอยู่ไกลๆยังเห็นอยู่บ่ท่านผู้ชม
อืม เจ็ดสี่
สาวนกมีแฟนหรือยังเจเดือนมีแล้ว
ฮะบ่ให้จีบดอก
อืมบ่ให้จีบดอกเขามีแล้ว เห็นสองห้าว่าซั่น ก็เห็นแต่
เจ็ด
อยู่บนมือถือ
คือเหลียวเห็นติ
อยู่บนมืออาเดือนชี้เด้ห้าสามห้าสามห้าสามยายมีเซนส์นะอาเห็นอีหลี
ใช่นี่บ่
เห็นหน้าคนว่าสั่นหมดนก
นี่บ่ นี่บ่
อืม
ห้าเก้าอยู่ดอนปู่ตา
อยู่ร่อนนี่ บ่มีหยัง บ่เห็น
วลัยพรได้เกือบแสนป้าดสาธุสาธุเฮ้ยโบบอกเลขแม่หมอน เพื่อนมีเสียนเพื่อนเห็นหาสามมาทันหมด
หืม
นก
ตรงได้ล่ะ
คนมีเซียนเห็นห้าสามเด้อ
อืม
อยู่ต้นมะยมเฮา
เอ้ย เบิ่งเท่าใดแฮ่งชัดขึ้นชัดขึ้นเจ็ดสี่มาเบิ่งนี่นี่นกน้อยนี่
เห็นอยู่เนี่ย
นี่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนี่
นี่เลขเจ็ด
หาสามมาสั่น
นี่เลขสี่นี่เลขสี่เห็นบ่นี่นี่
อืม เห็นเห็น
นี่มาเบิ่งเด้อนั่นน่ะ
คิดถึงน้องเดือนคือเก่าจ้าติดตามหมดทุกคนขอบคุณ
เจ็ดสี่
เห็นอยู่พี่อยู่เครื่อง
มาก
อืมแฮ่งชัดแฮ่งแฮ่งขึ้นชัด
หมดก็เห็น เอานกถือไฟกันนะ
อยู่ทางใต้นี่เห็นเลขห้า
โอ้ยเอาไฟจอให้เบิ่งทำไมน้ำแน่เจเดียงหันได้แล้วกับลูก
อืม
อืมท่านผู้ชมเขาบ่ได้
เจแดงเห็นแล้ว
เห็นแล้วนกน้อย
เห็นบ่
แอดนกแต่งงานแล้วหนึ่งแสนห้าหมื่นเพื่อนนะ
เจ็ดสี่
โอ้ยบ่แม่นเด้
บอกคือ
อันนั้นอายเขา
อค่ะ อ้ายชายค่ะบ่แม่นแอดนกเด้อค่ะ
แอดนกกล้านหนึ่ง
แอดนกบ่ทันได้แต่งค่ะ
เออ นกสามแสน
บ่มีผู้ใดมาแต่งแอดนก
<laughs>
อย่าว่าเขามีผัวแล้วเดี๋ยวเขาสิจีบไปทั่ว
ฮ่าฮ่า
มองตาเปล่าก็ยังเห็นเจ็ดสี่อยู่เด้เอาถือไว้ดูสิชี้ให้เบิ่งมองตาเปล่า
พวน ซีซี่อีกแล้ว
นี่เด้นี่นี่สี่นี่นี่
ตายบ่ดี พวน
เบิ่งเกิ้งอยู่นี่เจ็ดนี่เห็นบ่นี่
แสงไฟเขาหลายโพด
เสียงไฟหลายโพดเจ
นี่นี่เด้
เนาะแม่นอยู่แม่เราไปไกลโพด
ใกล้ก็เห็นแฮ่งเห็นชัดนี่
เห็นแต่ผู้เดียวหั่นแหล้ว
บ่แล้วแสง
เห็นอยู่ข้างเห็นตาเปล่า
แสงมันเข้าโทรศัพท์
แต่ว่าแสงมันแถวโทรศัพท์
ตั้งแต่ตะกี้เป็นเจ็ดห้าเดี๋ยวนี้เห็นแต่ห้า
เดี๋ยวนี้ยังจะหาบ่
หา หาอือ
เห็นแปดแปดโอ้ย
จักล่ะเพิ่นเอามาให้ล่าง
เขาบอกไปคือเนาะ
เนาะเจ๊แดงเห็นหาเจ็ดเจ็ดสี่เนาะกับหา
เจ็ดสี่
กับหาเจ็ด
สวดสา
ที่แรก
ที่แรก
คี
เห็นเจ็ดห้า
ตอนนี้เลยเห็นแต่หา
เห็นเห็นเจ็ดสี่ยังยังอยู่เด้ล่ะ
แต่ว่าเจ็ดสี่ชัดเนาะค่ะท่านผู้ชม
ยังยังอยู่เด้ล่ะนะ
เนาะฟังไว้เป็นแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เห็นบ่ล่ะ
เห็นอยู่
นั่นเด้นั่นเด้ท่านผู้ชมของนกน้อยก็ยังเห็นคือกันเด้นี่นี่นี่เป็นห้าอันนี้เป็นหยัง
เห็นแล้วหา
เจ็ด
ว่าเป็นเจ็ดเป็นหนึ่งล่ะงวดก่อนเห็นบ่เชื่อสายตา
อืม
พวน
เว้ยเห็นหน้าคนพร้อมอุ๊ยห่าเอ้ย
พวนจักอยู่ไส
คือจั่งอยู่จอมปลวกเห็นหน้าคนนี่เกือบแล่นมาค่ะนี่ยังมีสี่มีเจ็ดนั่นนะ
นี่ เนี่ย
อะไรวะหมด
เนี่ย
มีสี่นั่นนะนี่นะนี่เจ็ด
สวดสวดมนต์ เทวดา
ค่ะ
สี่อืม
เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามันสิมาส่องเจ๊
เออมือเขาจะมาท่องมือขึ้น
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
โอ้ย เชิญขึ้นเชิญขึ้น
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ฮะ
เชิญขึ้น
ค่ะท่านผู้ชม
คุณเดือนสกาวช่องสองนิ่งๆเนี่ยครับ
เจแดงก็เห็นเจ็ดสี่กับเจ็ดหาเนาะค่ะสำหรับ
เออสั่น
โอ้ยเดี๋ยวไปซันได้กระตั้งนี่
ต้นมะยมเนาะค่ะ
คือเว้าไม่กันสั่น
เลยเนี่ย
สำหรับเลขต้นมะยมเนาะค่ะ
ท่านผู้ชม
เจแดงเห็นตัวใดเกาะ
เป็นเจ็ดสี่
เจ็ดสี่ล่างก็สิเป็นข้างล่างก็เห็นเจ็ดหาบ่
อืม
แต่ว่าแม่หมอนเพิ่นมีเพิ่นมีเส้น
แม่น ห้าเจ็ด
เมื่อก่อนเพิ่นถือเป็นแสนเมื่อนี้เพิ่นเห็น
บ่
อืม
หาสามกับหาแปด
อื
เด้อแม่หมอน
ค่ะ
คอมเมนต์
ขอนแก่นค่ะ
เป็น
คอมเมนต์
คอมเมน
แนวทาง
มาติเอาท่านผู้ชมโชคดี
ต์เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นว่าเพิ่นมีเส้นด้วยกัน
ค่ะ
เพิ่นเห็นหาสามกับหาแปดเด้อ
เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ค่ะ สามกับห้าแปด
ค่ะสำหรับแม่หมอนเนาะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ
เอาเจ๊แดงเห็นเจ็ดสี่กับเจ็ดห้าท่านผู้ชมค่ะ